สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดอยากฟังคำทำนายเลยสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือใต้ description จะมี time stamp ที่สามารถคลิกได้เลยนะคะแต่กิ่งฟ้ามีความจำเป็นจะต้องเกริ่นก่อนอย่างเช่นเดิมก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็คลิปวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ 12 ราศีนะคะกิ่งฟ้าก็จะแบ่งแยกแต่ละราศีให้อย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะก็เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะกิ่งฟ้าไม่สามารถปรับตัวเองได้นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะคือทำนายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้ามาหลายปีในการทำนายดวงอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed แบบนี้ก็คือไม่ต้องปรับความเร็วความช้าใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าท่านใดอยากปรับมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าสามารถปรับเร็วขึ้นหรือช้าลงได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะตามใจชอบของแต่ละบุคคลกันเลยนะคะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปการทำนายดวงของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือ 2025 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ราศีเมษ Steadfastness Prosperities Six of Swords The Moon King of Swords Eight of Swords Queen of Cups Six of Pentacles The High Priestess Seven of Cups Nine of Swords Four of Pentacles Five of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Tower โอเค ราศีเมษเป็นยังไง เป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญนะคะสำหรับชาวราศีเมษเลยนะคะ ช่วงนี้จริงๆ พลังงานมันขึ้นเป็นลักษณะของการจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่างและเริ่มต้นสิ่งใหม่ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าโอ้ชีวิตรุงรังมากเลย อีลุงตุงนางวุ่นวายมาก ต่อจากนี้เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนคลื่นที่สงบลง นะคะเป็นความสงบหรือว่าเจอสิ่งดีๆเจอความสุขที่ดีขึ้นกว่าเดิมและไพ่ขึ้นว่าถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามขยันมากๆช่วงนี้เงินของคุณจะทำเงินได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะมีอำนาจมีบารมีเพิ่มขึ้นบางคนอาจจะแปลว่าการเงินของคุณฟื้นตัวหรือบางคนอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะได้เงินดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอุดมสมบูรณ์ ด้วยโภคทรัพย์ต่างๆด้วยแล้วก็พลังงานขึ้นว่าคุณเองมี เรียกว่ามีความสามารถหลากหลายด้านมากๆมาเลยทำให้ความสามารถของคุณช่วงนี้ทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันเหมือนจัดการได้อยู่หมัด คุณมีเหมือนอาวุธครบมือคุณเก่งหลากหลายด้านคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้เป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่คนพบเห็นนะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือให้เรามาระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะบอกว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวอะไรใหม่ๆอันนี้สำหรับบางท่านเนาะไม่ต้องกลัวค่ะชีวิตมนุษย์เราบางทีมันอาจจะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาบ้างเจอบททดสอบบ้างซึ่งเราไม่ต้องไปกลัวแต่สุดท้ายแล้วบททดสอบนี้คุณจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนแล้วมันจะดีสำหรับตัวคุณเพราะคุณจะเหมือนแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะคะคุณทำได้กิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้น แล้วก็ถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าการเงินของคุณดีแต่คุณเองก็ต้องมีสติในการใช้ตังค์อยู่ดีนะคะหาเงินได้เยอะก็ต้องเก็บให้เก่งด้วยเพื่ออนาคตเพราะว่าวันนี้เราอาจจะดีวันหน้าเราไม่รู้ได้ชีวิตมนุษย์เราไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆความไม่แน่นอนคือความแน่นอน นะคะกิ่งฟ้าอยากให้คุณเข้าใจว่าชีวิตทุกอย่างอะค่ะ ทุกอย่างในชีวิตเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นคือสัจธรรมของชีวิตนะ แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่อง ของวิชาความรู้หรือเรื่องมันสมองหรือเรื่องสติของคุณนะคะคุณจะมีความจำที่ดีมากขึ้นเรียนรู้อะไรบางอย่างได้ไวมากขึ้นกว่าปกติหรือเขาเรียกว่าสมองมันปลอดโปร่ง มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะฉะนั้นขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Four of Cups Temperance The Devil Six of Cups King of Wands เรื่องการงานของคุณจริงๆขึ้นดีมากนะแต่มันเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ นะคะในเรื่องการทำงานว่าเอ๊ะตัดสินใจจะทำสิ่งนี้ดีไหมหรือว่าพอและกับสิ่งนี้ไปทำอีกโปรเจกต์หนึ่งหรือออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ดีหรือว่ามันอาจจะมี choice อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตในเราของเราช่วงนี้ในเรื่องการทำงานนะคะเดี๋ยวคุณก็ตัดสินใจได้ถูกต้องค่อยๆคิดอย่างมีสติละกัน เรื่องการทำงานถ้าในกรณีบางคนทำงานพวกสื่อออนไลน์ทำงานที่แบบขายของออกแนวกิเลสนิดหนึ่งเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นต่างๆของกินของบริโภคอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่นะคะอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นของสวยงามของประดับตกแต่งดอกไม้ของที่มีกลิ่นหอมสปา งานบริการต่างๆบริการแบบงานสปาอะไรเงี้ยเป็นต้นช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษเอาจริงสำหรับการงานของคุณมีความมั่นคงมากแต่มันมีคำเตือนว่าอย่าทำอะไรที่เขาเรียกว่าลับลมคมในหรือเป็นหนึ่งใต้โต๊ะหรืออะไรที่มันผิดศีลธรรมผิดกฎหมายในเรื่องการทำงานจะเกิดปัญหา แน่นอนเกิดปัญหาแบบลามทุ่งปัญหาที่แบบยิ่งใหญ่มากๆต้องระวังแต่ถ้าเราบอกเอ้ยเราไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นแบบ ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนก็ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวคำทำนายนี้มันคือแค่แบบจุดที่ว่าถ้าเราทำผิดอะระวังมันจะเข้าหาตัวเราไวกว่าปกติแต่ไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งทำอะไรเพิ่มพูนมีโปรเจกต์เพิ่มขึ้นแล้วไพ่ขึ้นพลังงานสถิตจะบอกเลยการทำงานของคุณดวงขึ้นนะ มันเหมือนกับว่าคุณจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดกิ่งฟ้าถึงบอกอำนาจบารมีของคุณจะเพิ่มพูนแล้วก็จะมีคน support คุณดีและรวมถึงในเรื่องการทำงานของคุณอ่ะคุณจะมีไฟมากขึ้นมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีแรงฮึดสู้ในการทำงานมากขึ้นหรือว่ามีจุดมุ่งหมายมีจุดประสงค์มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆฉะนั้นกิ่งฟ้าเลยพูดเลยว่ามั่นคงแล้วก็การงานของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เรามาดูเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะ การเรียนการศึกษาไพ่ก็ขึ้นดีมากนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะใช้เงินนิดหนึ่งกับเรื่องการเรียนการศึกษาถ้าใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ก็ใช้ไปเถอะนะคะการเรียนอาจจะเป็นการเรียนเสริมเรียนเพิ่มเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าเรียนต่อปริญญาต่างๆหรืออาจจะเป็นการเรียนเพื่อทำให้เราผ่อนคลายต่างๆบางคนบอกเรียนเป็นงานอดิเรกเรียนเพื่อแบบอยากเรียนรู้เรียนภาษาเรียนเพื่อต่อยอดเรียนช่วงนี้การเรียนของคุณดวงขึ้นมากกิ่งฟ้าถึงบอกในเรื่องมันสมองความคิดสมองคุณจะปลอดโปร่งหรือว่าความจำจะดีขึ้นสติปัญญาของคุณดีมากในเดือนนี้นะคะ เรามาดูเรื่องการงานขออภัยค่ะการเงินค่ะการเงินตอนนี้การเงินแล้วนะ Justice The Fool Knight of Cups Eight of Wands Ten of Cups การเงินของคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆถือว่าไม่แย่กิ่งฟ้าบอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว prosperity คือความมั่งคั่งความร่ำรวยฉะนั้นมันมาจากการลงมือทำของคุณแหละคุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นหมายถึงว่าคุณเพียรพยายามคุณตั้งใจคุณอาจจะได้เงินพิเศษหรือว่าได้โบนัสในภายภาคหน้าหรือว่าทำงานมากเท่าไหร่ก็อาจจะได้เงินมากเท่านั้นก็เป็นได้นะคะไพ่ขึ้นความยุติธรรมด้วยส่วนมากแล้วมันแปลว่าทำยังไงได้แบบนั้นแล้วไพ่ขึ้นว่าเงินอาจจะเพิ่มมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าเพิ่มมาจาก สิ่งที่เราตั้งใจแบบ put effort ลงไปมากๆนะคะแต่คุณอาจจะใช้เงินเก่งอยู่บ้างแต่ก็จะมีเงินมาหมุนเวียนเรื่อยๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรบางคนอาจจะได้มรดกตกทอดได้เงินจากครอบครัวหรือว่าได้บางสิ่งบางอย่างมาจากการสืบทอดก็เป็นได้นะคะแต่มันมีคำเตือนหนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ให้มากขึ้นในช่วงนี้เพราะไพ่ขึ้นคนน่ากลัวกว่าผีฉะนั้นแปลว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครใครระวังในเรื่องการเงินจะสูญหายเพราะว่าเราไม่รอบคอบหรือว่าเราไปแบบตามที่สาธารณะต่างๆลืมของมีค่าเผลอๆไม่ได้คืนโดนขโมยไปอันนี้อันตรายนะคะกิ่งฟ้าแค่มองว่าเป็นคำเตือนไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะเราฟังอย่างมีสตินะเพราะนี่ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะ จะบอกแบบนี้ว่าปกติกิ่งฟ้าจะพูดทำบุญในตอนสุดท้ายเลยแต่แปลกนะรอบนี้เดือนนี้แบบขึ้นในเรื่องการเงินหมดเลยถ้าจะทำบุญอะไรจะเสริมในเรื่องการเงินคุณด้วยถ้าเป็นไปได้เราร่วมบุญก็ได้หรือจะเป็นเจ้าภาพก็ได้แล้วแต่กำลังของแต่ละคนเอาแบบที่เราไม่เดือดร้อน5 บาท 10 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงเอาแบบไม่เดือดร้อนทำบุญเกี่ยวกับเรื่องถ้าที่ไหนมีการบวชพระหรือสามเณรไปร่วมบุญเลยเป็นเจ้าภาพก็ได้ไม่เช่นนั้นแค่ร่วมบุญ เล็กๆน้อยๆก็ได้ นะคะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการบวชพระเลยหรือบวชสามเณรได้หมดเลยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะถ้าใครทำแล้วจะส่งเสริมในเรื่องด้านต่างๆคุณและเรื่องการเงินของคุณทำให้คุณเองมีการเงินที่ราบรื่นราบเรียบหรือว่าจะมีสติในการใช้ตังค์มากยิ่งขึ้น ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกอาชีพผดุงความยุติธรรมต่างๆทำงานในศาลเป็นทนายความอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้รายได้จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำหรือว่าทำงานอิสระนะคะทำงานพวกฟรีแลนซ์ต่างๆช่วงนี้เอาตรงคือยิ่งรับงานมากมันก็ย่อมได้งานได้เงินเยอะกว่าปกติเนาะแต่ช่วงนี้บางคนทำงานแบบอิสระต่างๆจะได้เงินเยอะกว่าปกติหรือบางคนอาจจะได้เงินจากอาชีพเสริมเยอะเยอะมากกว่าอาชีพหลักด้วยซ้ำไป สำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิท Two of Wands Seven of Pentacles Five of Wands Three of Cups ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเราไม่ได้แบบสนใจเรื่องความรักก็ยังไม่มีคนเข้ามาหรอกแต่ถ้าเราเปิดรับที่จะมีคนเข้ามาแล้วเราเองอาจจะแบบว่ามีสังคมเจอสังคมใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเจอจากการเดินทางหรือว่าเจอจากการที่แบบ connection หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักอะค่ะมันมีโอกาสสูงแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นแนวสื่อออนไลน์นะแต่จะขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าเจอแบบตัวเป็นๆนะคะหรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือแบบมันมี mutual friend หรือว่ามี connection อะไรต่างๆอาจจะเจอในลักษณะนั้นนะคะแต่มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าเราปรารถนาที่จะมีใครหรือเปล่าถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้พร้อมมีใครหรือเฉยๆไม่ได้มีแบบต้องการขนาดนั้นที่จะต้องมีใครอะค่ะไพ่ก็เลยขึ้นเป็นลักษณะของว่ายังไม่มีคนเข้ามาแต่ถ้าเราเปิดกว้างก็จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นได้หรือเจอจากการเข้าสังคมและ connection จริงๆนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกัน เรามาดูสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือนะคะจะชัดเจนไหมไพ่ขึ้นว่าถ้าคุยมานานแล้วมีโอกาสชัดเจนถ้านานมากๆนะ แต่ถ้ามองมุมหนึ่งถ้าในกรณีบางคนแบบเพิ่งเริ่มคุยกันแล้วมันก็ยังมี choice เราอาจจะมี choice ของเราหรือว่าเขาอาจจะมี choice ของเขามันก็เลยจะเป็นรักที่ยังเผื่อเลิกอยู่นั่นเองนะคะฉะนั้นอาจจะไม่ชัดเจนสำหรับบางคนที่เพิ่งเริ่มคุยกันเนาะก็ค่อยๆดูกันไป แต่ถ้าคุยกันมานานมากแล้วรู้สึกว่ามันควรจะเปลี่ยนสถานะได้แล้วนะก็ต้องมีการพูดคุยกันนะคะว่ายังไงต่อแต่ถ้ารู้สึกว่าคุยกันมานานแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอาจจะแปลว่าเราเองหรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ต้อง move on กันไปนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเตือนเลยว่า ถนอมน้ำใจกันนิดนึงในช่วงนี้ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ถนอมน้ำใจกัน toxic ใส่กันหรือว่ามีความไม่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์อาจจะถึงขั้นเลิกลากิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้นะแต่ไพ่ขึ้นมา ว่าถ้ามันมีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าทำให้ถนอมน้ำใจการ toxic มากๆในความสัมพันธ์ toxic มันคือรวมทุกปัจจัยในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันไม่ได้อะค่ะมันก็จะไปต่อกันไม่ได้แปลว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันแต่ถ้าเราบอกว่าเรารักกันดีกับแฟนเข้าใจกันดีกับแฟนให้ข้ามคำทำนายนี้เลยไม่ต้องใส่ใจอันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆแต่ถ้ามองมุมนึงถ้าต่างคนต่างทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน นะคะโทรหากันบ้างนะคะหรือว่า วิดีโอคอลหากันบ้างมันจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแต่ถ้าในกรณีบางคนแบบเจอกันทุกวันแต่แบบไม่ค่อยได้พูดคุยกันเลยเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งจริงๆมันต้องหาเวลาคือไพ่มันขึ้นว่าต้องหาเวลาพูดคุยกันบ้างหาเวลามาเจอกันบ้างหาเวลาที่แบบว่าใจใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ้างไม่ฉะนั้นความสัมพันธ์คุณมันจะห่างเหินกันเรื่อยๆนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะเป็นแค่แบบคำแนะนำคำเตือนละกันสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างปกติดีค่ะถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้แต่บางคนอาจจะแปลว่ารับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะคือ ระวังในเรื่องอุบัติเหตุนิดหนึ่งบางคนเดินทางขับรถเองหรือไปไหนมาไหนถ้าเป็นไปได้สวดมนต์บทหลวงปู่ทวดก่อนที่จะเดินทางมันจะมีบทสั้นๆไปหาใน Google เอานะคะหลวงปู่ทวดนะคะก่อนที่จะเดินทาง นะคะสุขภาพมีหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าอยากให้มาระวังคือเรื่องไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอาการที่เกี่ยวกับเรื่องแบบจับหนาวสั่นหรือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วแบบบางทีโรคภัยมันถามหาได้นะคะเรื่องอุบัติเหตุเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะให้เรื่องการทำบุญเพิ่มเติมเนาะจริงๆกิ่งฟ้าบอกเรื่องการทำบุญในเรื่องการเงินแล้วสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะการทำบุญทำยังไงบ้างนะคะในการทั้งแก้เคล็ดแล้วก็ได้บุญกุศลด้วยนะคะ1ทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนก็เริ่มเรียงลำดับให้ถูกต้องก่อนเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ใครที่ดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขากลับแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อนถ้าเขาดีกลับมาให้ดีกลับถ้าไม่ดีก็แค่ว่าเราต้องไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีนะคะกิ่งฟ้าบอกไปแล้ว ให้ทำบุญบวชพระหรือสามเณรใช่ไหมคะแต่อีกหนึ่งอย่างในการแก้เคล็ดคือ ไปบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือทำบุญ ถ้ากิ่งฟ้าถ้าในกรณีคุณอยู่กรุงเทพอะค่ะกิ่งฟ้าจะแนะนำให้คุณเองอะค่ะไปทำที่โรงพยาบาลสงฆ์โดยตรงโดยไม่โอนผ่านออนไลน์ไปทำโดยตรงจะมีเกี่ยวกับเรื่องบริจาคโลหิตแต่หมายถึงว่าเราไม่ต้องบริจาคโลหิตเนาะแต่ทำบุญไปเขาก็จะเอาไปใช้อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแบบถุงเลือดต่างๆนะคะของพระสงฆ์โรงพยาบาลสงฆ์ไปทำเลยนะคะเกี่ยวกับบำรุงโลหิตจะเป็นช่องนี้คุณไปทำดูนะคะ แล้วก็ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีต่อตัวเราเองใครทำคนนั้นก็ได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 2-3 นาทีจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะถ้าจะสวดพระคาถาเงินล้านเพิ่มเป็นบทเสริมก็จะยิ่งดีบทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน 9-30 จบต่อวันได้นะคะนั่งสมาธิ 2-3 นาทีได้เลยแล้วก็ทำบุญตามที่กิ่งฟ้าบอกชีวิตของคุณในเดือนนี้จะราบรื่นราบเรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีจงมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตด้วยขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองหรือเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ